ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
สวัสดีครับพี่เสือ
ค่อยหา
โอ้วันนี้ผู้ใหญ่
หนึ่งสองสามโอ้
ตัดหญ้ารอบหมู่บ้าน
ตัดหญ้ารอบหมู่บ้าน
อ๋อ
เตรียมงาน แห่เงินขวัญถุงพระราชทาน
ค่ะ
ครับในวัน ที่5จะไปแห่เงินขวัญถุงพระราชทานในวันที่14ตุลาเชิญทุกท่านด้วยนะครับไปร่วมแห่
โอ้ผู้ใหญ่บ้านใส่เสื้อเหลืองแล้วสวมกระดอกกันนั่นเลยต้นนี้นั่นเลย
ในหมู่บ้าน ครับ
เสื้อสวยนะ เสื้อ
ครับ เขาจะมายืมผ้า พ่อโทรหาอะไรใช่ไหมครับ
แล้ว
อ๋อ
โอเคครับ
โป๊ะ ให้โป๊ะพาไป เอาปิง
กินข้าวเที่ยงมาแล้วบอกคะ
กินแล้วครับกินแล้ว แล้วขออนุญาตบอกเรื่องหนึ่งบุญกฐินเลื่อนมาวันที่16เด้อ
เลื่อน16
พอ 18
เลื่อนงานกฐินด้วย
กฐินเลื่อนงานกฐินด้วย
ครับพอ 18 19ผมติดเรียน ทีมงานก็เลยบอกให้เลื่อนก็เลยแจ้งทางพระเรียบร้อยแล้วว่าเลื่อนมา16
อืม
17ครับ
กฐิน
14จะแห่เงินขวัญถุงพระราชทานในหมู่บ้าน
เขาเรียกแห่อะไรนะฮะ
แห่เงินขวัญถุงพระราชทานจากสมเด็จพระราชินีนะครับ
อ๋อแห่เงินขวัญถุงพระราชทาน
ครับเป็นเงินกองทุน
เป็นกองทุน
อืม
ที่ลงมาที่หมู่บ้าน
ใช่ครับใช่พี่
อ๋อเป็นพิเศษเนาะ
ใช่ครับใช่อำเภอหนึ่งก็ให้หนึ่งหมู่บ้าน
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอำเภอ
ใช่ครับพี่
แสดงว่าบ้านสารสีได้
หนึ่งอำเภอได้หนึ่ง
ได้
โชคดีจัง
หมู่บ้าน
ครับ
เลยดีใจด้วย
อืม
ใครอยากบูชาเงินขวัญถุงก็ติดต่อผมได้นะครับ
ค่ะ
เป็นแบงค์ร้อยก็ใส่กรอบอย่างดี
อ๋อ
ครับ359 บาทครับ
เป็นแบงค์ร้อย
ใช่ครับเพราะไอ้วันที่ 14ผมจะให้รับ
เป็นแบงค์ร้อย
กรอบจากท่านนายอำเภอเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะทำพิธีแห่แล้วก็พิธีมอบ
ครับ
ใครอยากไอ้บูชาเงินตัวนี้ไว้ ในบูชาในครัวเรือนก็ติดต่อคณะกรรมการ
อ๋อแล้ว ได้มากี่ใบฮะจำนวน
80 ใบครับพี่
มีแค่80ใบ
ครับ80 ใบคือแบงค์ร้อยหมดครับผม
โอ้ ใครอยากได้ต้องรีบสั่งจองเนาะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่ามันมีไม่
อืม
ถ้าใครอยากได้เลขสวยก็จอง
เยอะ
ครับดูแล้วก็จองเลข
<coughs> มีจองเลขสวยด้วย
ครับเลขสวยใครอยากได้
เพราะมันก็จะ
หนูเอา
เลขสวย
run number มาเลยเนาะ
89
ใช่ครับได้99 เลยประมาณนี้ครับ
มันจะเรียงเบอร์มาเลย
หนูเอา89
อื
มันแต่เขาจะคัดมาให้พี่ผมก็ไม่รู้ว่า
ม แต่เราไม่รู้ว่าได้ number ไหน
ใช่ครับใช่ใช่เขา
ต้องได้เห็น
ครับ
ธนบัตรก่อน
ครับ
ครับผมนะฮะ
เห็นธนบัตรก่อนนะคะคุณพี่แอน
นะครับ
ฮะจองปากเปล่าไม่ได้นะคะ
359นะฮะ359 นะฮะ
359 ครับ 359
359 เหรอคะ
ก็
พร้อมกรอบเรียบร้อยเลยครับ
อ๋อมีกรอบให้ด้วยครับผมนะ
มีกรอบให้ด้วยครับ
อืม
เพื่อการ
จองไว้ไงเพื่อขึ้นบ้านใหม่
บูชานะเป็นสิริมงคลกับครอบครัว
เป็นสิริมงคล
888
เนาะนะครับ
เดี๋ยวผมจะดูไว้ให้นะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จอง899
ครับ 899
เพราะว่าเดี๋ยวไว้ขึ้นบ้านใหม่
ไปที่บ้าน 888
โอเคโอเคเดี๋ยวได้
จ้ะ
ให้บัตรมาผมจะดูให้
เขียนไว้ไม่งั้นจำไม่
ครับ
ครับแล้วจะให้
ได้หรอก
จ้ะ
คือแบงค์ยัง
พี่ๆไปดูก่อนเลย
เท่าไหร่
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาค่ะ
300เท่าไหร่ 390 ป่ะ
แต่ว่าจองเลยค่ะ
โอเคโอเค
309
899
888
899
ค่ะ
8 3 ตัว
อ่ะจดไปนะจดไปนะ
ค่ะ
จด
เพราะว่า
แมน
เพราะ
อยาก
ต้องจด
วันที่
ไว้ขึ้นบ้านใหม่
ไว้
14จะแห่ครับ
ไว้เป็นที่ระลึก
เพราะว่ามันจะจำไม่ได้
จะเชิญทุกท่านไปร่วมงานด้วยครับวันนั้น
กี่โมงครับเริ่มกี่โมง
ค่ะ
น่าจะประมาณ9 โมงเช้าวันที่14นะพี่คือช่วงนี้ผมจะเตรียมงานไปเรื่อยๆครับคือพร้อมวันที่น่าจะวันที่14จะพร้อม
ครับ จะเริ่มแห่จากที่ไหนไปที่ไหนฮะ
จากไอ้ทางเข้าหมู่บ้านมาศาลาประชาคมผมครับ
อ๋อ
อืม
ครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีนะ
ก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีนายอำเภอมาร่วมงานกันวันนั้น
ครับ
ครับ คอยจะรับมอบจากท่านนายอำเภอเลยครับ
8 3 ตัว
ของค่อยเอา
ครับ
ให้ครับ
99เด้อ
ครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ของป้านะ99 ดาด้า
ไป
99ถ้ามี 9 3ตัวก็ดี
อันไหนจบ ไป
ครับ
ไปเอาผ้า
ไป ดูผ้าครับ
ไปรับผ้านะฮะ
แดดฮ้อนมาแล้ว เพิ่นมายืมผ้านะคะ ไปประดับนะคะ เพราะว่าจะมีงานนะคะ จนถึง นู่นเลย จนถึงงานกฐินเลยนะคะ นะงานกฐินก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่16ตุลานะคะ
อืม
ตอนแรกว่าวันที่17เนาะ
ใช่
ประเด็นนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าวันที่17 18เพื่อนน่าจะไม่ว่างเนาะ ก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่16นะคะ มา
คนละเดือนใช่ไหม
ฮะ ก็เดือนจะถึงนี่แหละ เดือนตุลานี่แหละ
อืม
ป้าแตนจะได้อยู่บ่16
6 ตุลา
เออ วันเกิดโอมวันที่13นั่นแหละ คิดว่าต้องไปก่อน <coughs> เอายังมาเนี่ย
เขาไปดูอะไรกันเนาะ
ดูห้องน้ำ
คือหาห้องน้ำเราเหรอ
ขับไปชมห้องน้ำ ใช่ ดูห้องน้ำใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ โอ้
แม่มีผ้าห่มกับหมอนไหม
ฮะ
มีผ้าห่มกับหมอนจะมอนอน
ได้ได้ได้
<laughs> โอ้ จะนอนเลยบ่
มาดูแบบไว้จะทำมันห้องน้ำให้หลวงพี่ดูแม่
โอ้ให้หลวงพี่นุบ่
ครับ
<laughs>
ผู้ใหญ่มักเห็นในห้องน้ำ
เออ
ที่จะไปสร้างอะไรน่ะ ที่ว่า5 ห้องนั่นน่ะ
เหรอ
มีเจ้าภาพเขาจองมา
ที่วัด
ห้าห้องไงพอดีให้มา 50,000 แล้ว
สรศรีบ่
โอ้
กับเขาเข้าว่าบอกเขาไปมา80,000
สวยเหรอพี่อยากว่าสวยไหม
สวยสวยครับสวยสวย
มาดูแบบนะคะ
ครับสวย
ท่านผู้ใหญ่บ้านมาดูแบบไว้
มันเย็นด้วย
เย็นเย็น
ครับเย็นด้วย
เอาถ่ายคลิปหน่อยดิ
ไปอันสร้าง
เป็นยังไงสวยไหมไป
ครับ สวยมากเลยแม่สวยมากเลย
โอ้โห
ให้แต่อาจารย์นุบ่ได้ออกจากเทื่อแล้ว
นี่นะ
ครับยังไงก็ขอดูแบบไปทำที่วัดป่าไผ่บงหน่อยนะครับ
เนาะ
อ๋อได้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 
ครับ
ไม่หวง
จะให้หลวงพี่นุไม่สึก อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไป
<laughs> เออ
ผู้ใหญ่บอกว่าห้องน้ำ
เรื่อย
เออ
โอ
สวยมาก
ๆครับ
้
เออเออ
สวยจริงครับสวยจริงแล้วมันเย็นด้วยเข้ามาข้างในเย็นเย็นครับ
อืม อืมมันโล่งเนาะ
เย็นมันสูงไงหลังคามันสูง
ครับ ผมก็จะทำห้าห้องเหมือนกันนะครับทำห้าห้องกับเบื้องต้น
อืม
อากาศลมเย็นสบายเลยแม่อลีเข้ามาเย็น
ครับ
ผู้ใหญ่ถูกใจ
อลี
อืมเข้ามา
เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เย็นเย็น
บอกว่าสวย
ใช่ครับ
ก็เวลาเรานั่งไม่อึดอัดดูเนาะ
วันที่10 ตุลาได้10 ธันวาได้ใช้งานเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่
โอเคครับ
เสร็จทันพอดีเลย
ทันพอดีเลย
ถ้ามีผ้าห่มกับหมอนผมนอนที่นี่เลยนะเนี่ย
อ่ะ
<laughs>
น่านอนมากเลยเย็นเย็น
เย็น
ครับเย็นเย็นจริงๆ
เย็นจริงๆแหละ
เย็นจริง
ครับ เนี่ยห้องน้ำหน้าเข้าอย่างเงี้ย
ทำแล้วไม่ได้
มันโล่งด้วย
ครับ
อืม
หลังคามันสูง
อืม
ใช่
มันก็เลยไม่ร้อน
อืมนี่นะยังติดอ่างอีกโน่นนี่ตกแต่งก็ยิ่งยิ่งสวยกว่านี้อีกนะ
อืมใช่
ใช่ครับใช่นี่ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ
อันนี้มันเพิ่งเสร็จเนาะ
อืม
เพิ่งได้80%เลยอีก20%
ใช่แล้ว 20%เราขัดไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเราวางแผนผิดไง
ครับ
เพราะว่าเขาต้องปู
อืม
ต้องก่อฉาบ
กระเบื้องสุดท้าย
ต้องก่อ
ใช่
แต่
ฉาบก่อน
ครับใช่
อันนี้
ไง
ปูกระเบื้องก่อน
เราปูกระเบื้องก่อนแล้วเรามาก่อแบบเนี้ยมันก็เลย
อืม
มันเลอะมันเลอะครับมันเลอะ
ทำให้เลอะ
อืมใช่
เราก็ค่อยๆขัดไปก่อน
เดี๋ยวขัดไปล้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
ใช่
พื้นนะขั้นตอนสุดท้ายแล้วพื้นมัน
หมดเอง
ใช่ท
ตามหลักขั้นตี่อนสุดท้าย
แรกเราก็คิดว่าจะทำแบบเอา อะไรสั่งแบบเหมือนที่เขาทำห้องน้ำตามปั๊มอะที่เอามาสวมสวม
อ๋อไปสำเร็จ
อืม
สวม
สำเร็จมาสวมครับครับ
นั่นแหละแต่มันไปหาซื้อ
อย่างนั้นมัน
มันไม่ได้
ไม่คงทนนะครับแม่อย่างนั้นเพราะว่า
อืมใช่
ใช่ แบบนี้ดีดีแล้ว
มันผิดพลาดไปนิดนึง
อย่างเงี้ยสวยกว่าผมว่าอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
อืมอย่างนี้แหละเนาะ
สวยแล้วดูดีกว่าครับ
ใช่ แน่นหนาทนทาน
ใช่ครับ
อย่างนั้นมันสูงมาแบบนี้
อืม
ก้มไม่ได้
นั่นแหละครับมันสำคัญมันพูดยากเนาะเพราะมันรวมผู้หญิงและผู้ชายเข้าด้วยกันไง
<laughs> เนาะ ใช่ใช่
มันไม่เหมือนที่ปั๊มเขาแยกนะครับผู้หญิง
อืม
แยก
ผู้ชายแม่ก็โอ้ย
อืม
ใช่
ใช่
แค่วันงานคนยิ่งเยอะด้วยไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วยนะครับครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เราก็ไม่รู้เนาะอืม
เอาโอเคครับ
ค่ะโอเคครับ
จ้
ครับขอตัวนะครับค
ค่
า
รับ
ะขอบคุณมากมาก
ครับ เจอกันที่วัดป่าพิบง
ใช่
งานกฐิน
ค่ะโอเคค่ะ
วันที่
ครับ
สวัสดีค่ะ
16 ตุลา
16ครับ16
จ้า
16
ครับ
ไปหรือเปล่า